ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์ สอนวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล ผ่านท่านประธานนะครับซึ่งเอกสารที่เป็นกระทู้เนี่ยส่งไปยังท่านรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็อยากจะพูดด้วยวาจาในสภาใหญ่แห่งนี้ก่อนหน้านี้ผมก็เคยถามท่านนะครับในห้องกระทู้เฉพาะ แต่ก็ยังได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนแถมยังมีการตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งโดยไปสร้างเขื่อนสร้างกำแพงเขื่อนบันไดกันคลื่นซึ่งคือบริเวณชายหาดนะครับในอีกหลายพื้นที่ในงบประมาณทั้งปี 64 แล้วก็จะมีในแผนของปี 65 ต่อผมก็เลยคิดว่าการตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีอีกครั้งในห้องใหญ่เป็นกระทู้ทั่วไปน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะได้คำตอบที่ดีและก็เพื่อจะได้ป้องกันการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องจริงๆก็คือว่าปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลโดยเฉพาะเรื่องของชายหาดหาดทรายนะครับผมไม่ได้รวมถึง ชายเลนนะครับหรือกรณีอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเน้นเฉพาะเรื่องการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งหรือชายหาดชายทะเลเท่านั้นนะครับซึ่ง ท่าน รัฐมนตรีได้ภายใต้การดูแลของท่านก็คือกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ยังดำเนินการ ตั้งแผนตั้งงบประมาณดำเนินการซึ่งไม่ใช่ภารกิจหลักของการแก้ไขปัญหาป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งภารกิจหลักตามกฎหมายก็คือพรบส่งเสริมบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปี 58 อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในมาตราที่ 3 ครับเป็นคำนิยามป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งชัดๆซึ่งภารกิจหน้าที่ตรงนี้จะไม่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมโยธาธิการและผังเมืองแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็ยังตั้งงบประมาณเป็นสูตรสำเร็จโดยเฉพาะเลยและวันนี้มีสูตรสำเร็จที่ท่าน ไปทำเขื่อนป้องกันชายหาดไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดสงขลาที่จังหวัดตรังที่เกาะลิบงนะครับก็เอาเป็นแพ็กเกจสูตรสำเร็จเป็นเขื่อนกำแพงหินขั้นบันไดซึ่งเป็นมาตรการสีเทาเป็นมาตรการสุดท้ายนะครับซึ่งขัดกฎหมายและก็ก้าวล่วงหน่วยงานอื่นๆขัดกฎหมายยังไงครับท่านประธานครับขัดกฎหมายก็คือว่า มีมติครม.นะครับซึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยก็นั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกันก็คือมติครม.เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2561 ครับ ท่านรัฐมนตรีก็นั่งตรงนั้นท่านก็ต้องรับทราบแล้วว่าเรื่องของการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งต้องเป็นหน้าที่ภารกิจหลักของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่ปรากฏว่ายังมีการดำเนินการในแผนงานและงบประมาณของท่าน แล้วก็ยังมีเรื่องของการทักท้วงสตง.ก็มีการทักท้วงนะครับว่ารูปแบบของการทำแบบมาตรการสีเทาเนี่ยไม่คุ้มค่า แล้วก็มีการฟ้องร้องมีการดำเนินงานในศาลปกครองโดยราษฎรในพื้นที่จังหวัดสงขลาอำเภอสิงหนครก็ฟ้องร้องจนกระทั่งมีคำสั่งให้มีการระงับการก่อสร้าง และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันไม่ผ่านมติคณะกรรมการในระดับจังหวัดที่ผู้ว่าราชการจังหวัด สงขลาหรือผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับที่ตอนนี้ไปดำเนินการทำประชาพิจารณ์ที่เกาะลิบงจังหวัดตรังนะครับบ้านท่านประธานชวนไม่ผ่านคณะกรรมการระดับจังหวัดครับนั่นหมายความว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านรัฐมนตรีมหาดไทยคือผู้ว่าราชการจังหวัดทำไมถึงปล่อยปละละเลยทำไมถึงยอมให้โยธาธิการจังหวัดดำเนินการตั้งแผนตั้งงบประมาณไปสร้างเขื่อนสร้างกำแพง ทำความเสียให้กับชายหาดของประเทศไทยทำลายวิถีชีวิตของชาวประมงท่านทราบไหมครับว่า ปัจจุบันนะครับท่านดูในภาพนะครับ มีการเคลื่อนย้าย หิน เคลื่อนย้ายปูนเคลื่อนย้ายเหล็กโดยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพราะว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยที่หาดม่วงงามจังหวัดสงขลาอำเภอสิงหนคร โดยศาลปกครองเนี่ยสั่งระงับไปแล้วแต่ก็ไม่ดำเนินการไปเอาเหล็กเอาหินนะครับประชาชนต้องยก ช่วยเหลือตัวเองนะครับเคลื่อนย้ายเป็นการทำลายพื้นที่ชายหาดไม่สามารถใช้พื้นที่ทั้งด้านนันทนาการการใช้พื้นที่ของวิถีชีวิตของชาวประมงได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีการทำ EIA ด้วยแล้วก็เลยต้องถามท่านรัฐมนตรีว่า ท่านเนี่ยทำไมถึง ไม่ดำเนินการตามมติครม.เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2561 แล้วก็เหตุผลความจำเป็นว่าทำไมถึงใช้มาตรการสีเทาเกิดอะไรขึ้นกับกรมโยธาธิการและผังเมืองทำไมถึงต้องมอบ รองอธิบดีคนเดิมๆแล้วก็บริษัทเดิมๆที่ ได้รับเหมาก่อสร้างแบบเดิมๆไปแล้วก็ทำไมยังมีแผนงานตั้งงบประมาณในปีงบประมาณ 65 ต่อไปอีก แล้วก็ทำไมไม่สั่งการไปที่ผู้ว่าการจังหวัด ทั้งจังหวัด สงขลาจังหวัดตรังจังหวัดพังงาหรือหลายจังหวัดที่มีแผนงานที่จะสร้างเขื่อนกำแพงหินบริเวณชายหาดให้ปฏิบัติตามกฎหมายของทช.โดยเฉพาะตามพรบ ส่งเสริมบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งขออนุญาตตั้งคำถามให้ท่านรัฐมนตรีตอบในครั้งที่หนึ่งครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมขอตอบกระทู้ซักถาม ดังนี้นะครับ ในเรื่อง แรกก่อนที่จะเรื่องของคำถามนะครับก็ขอเรียนอธิบายชี้แจง ประเด็นที่ บอกว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองนั้น ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ประเด็นนี้แม้กระทั่งก่อนจะเข้ามานี่ก็ผมก็ได้ตรวจสอบกับทางท่านปลัดกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านยังยืนยันว่า ในประเด็นแรกเลยก็คือ ทาง กรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหน่วยปฏิบัติ นะครับท่านจะดูแลในเรื่องของกฎระเบียบ เหมือนเป็น regulator อยู่หน่วยปฏิบัติในการที่จะไป สร้าง ที่ว่าเนี่ยก็จะเป็น สามหน่วยด้วยกันก็คือ1กรมเจ้าท่า2คือกรมโยธาธิการและผังเมือง3คือท้องถิ่นทั้งหลาย ก่อนจะเข้ามานี่ผมก็เรียนถาม ตรงๆเลยครับโดยตรงเลยกับท่านปลัดกระทรวงทศนะครับก่อนเข้ามาครับเรื่องของเรื่องก็คือว่า กฎหมายจัดตั้งของทั้งทุกหน่วยในส่วนมหาดไทยนี่คือท้องถิ่นกับกรมโยธาธิการและผังเมืองนั้นให้ทำได้นะครับ นั่นเป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน ที่ต้องทำนั้นก็ขอเรียนว่าณสะพานทรงเกตแห่งนี้ ก็มีสสอีกหลายท่านด้วยกันก็มาเร่งรัดว่าทำไมไม่สร้าง ทำไมไม่สร้างให้พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนก็ขอเรียนให้ทราบเป็นข้อมูลที่จะต้องไปตรวจซักถามกันเองหมายความว่าในสภาแห่งนี้ก็ยังไม่ใช่ข้อยุติ ว่า กล่าวอ้างว่าไม่ให้สร้างไม่ให้ทำนะครับนั่นหมายถึงว่าเขื่อนโครงสร้างแข็งที่ว่านี้นะครับในเรื่องแรกเรื่องกฎหมายเนี่ยก็เรียนว่าทำได้แม้กระทั่งก่อนเข้ามาผมเรียนย้ำว่าผมได้สอบถามแล้ว เขายืนยันว่าเขาไม่ใช่หน่วยปฏิบัติ นะครับ เรื่องที่สองเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างแข็งหรือว่าใช้มาตรการสีเทา ก็คงเรียนว่ามาตรการมี3ระดับด้วยกันคือขาวก็คือใช้มาตรการทาง กฎหมายพรบควบคุมอาคารนะครับอันที่สองคือสีเขียวก็คือใช้โครงสร้างอ่อนใช้การปลูกต้นไม้กัน ปัก ไม้ไผ่อะไรก็แล้วแต่อันที่สามไม้สีเทานี่คือใช้โครงสร้างแข็ง นะครับ สำหรับเรื่องโครงสร้าง ใช้สีขาวเนี่ยมีอยู่แล้วโดยไม่ต้องทำเพราะอยู่ในกฎหมายผังเมืองใครจะสร้างอะไรต้องมีระยะ ถอยร่นอยู่แล้วนะครับในการก่อสร้างเพราะฉะนั้นมาตรการสีขาวเนี่ยทำแน่นอน นะครับปัญหาก็เกิดขึ้นว่าแล้วทำไมต้องทำสีเทา นะครับขอเรียนว่าการดำเนินการทุกโครงการเลยเนี่ยมาจากความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ทางกรม จะไม่เป็นคนไปกำหนดเอง ครับหมายความว่าเมื่อประชาชนมีความเดือดร้อนแล้วร้องขอผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมา แล้วต้องผ่านคณะกรรมการจังหวัดถ้าไม่ผ่านถ้าที่กล่าวอ้างก็ผิดกฎหมายก็ไม่ต้องเป็นไรครับถ้าเขาผิดนี่คนทนทำต้องรับผิดชอบอันนี้เรียนยืนยันต้องผ่านคณะกรรมการจังหวัดมาก่อน นะครับ ในที่ผ่านมานั้นพอร้องขอขึ้นมาทางกรมก็จะลงไป ก็จะไปดูปัญหาแท้จริงว่าเป็นอย่างไร ถ้าปัญหาเนี่ยกัดเซาะไม่หนัก เบา ก็จะไม่เข้าไปทำก็จะให้เป็นมาตรการสีเขียว นะครับหรือว่า ถ้าเขายังไม่ถอยร่นก็ต้องไปทำตามนั้นคือต้องใช้มาตรการขาวเขียวมาก่อน นะครับ ปัญหาคือเมื่อมันกัดเซาะรุนแรงเนี่ย นะครับมาตรการทั้งสองสีนั้นก็เอาไม่อยู่นะครับนั่นคือปัญหาที่ประชาชนเขาร้องขอมา ว่าไม่ว่าที่ใครท่านลองนึกสภาพท่านมีที่อยู่ริมทะเลเนี่ยเวลากัดเซาะเนี่ยมันรุนแรงมากที่เขาหายทั้งผืนแน่นอนไม่ใช่เฉพาะริมของเขานั่นคือสิ่งที่มา เมื่อพิจารณาแล้วต้องใช้มาตรการใดนั่นคือมีการหารือขั้นต้นกับพี่น้องประชาชนก่อน แล้วกลับมาออกแบบอะไรก็แล้วแต่แล้วต้องกลับไปกับถามประชาชนเพราะฉะนั้นต้องทำทั้งสองอันเนี่ยต้องทำ นะครับ เรื่องของ EIA ก็คงไม่ต้องพูดว่าในกฎหมายทางกระทรวงทรัพย์ไม่ได้ให้ทำแต่อย่างไรก็ตามเราก็ทำ IEE ด้วยนะครับก็เรียนเป็นข้อมูล นั่นคือสิ่งที่ผ่านมานะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ทาง มีปัญหาเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยก็ได้หารือกระทรวงทรัพย์นะครับจนได้ข้อยุติมาว่า ต่อไปเนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยนี้ก็จะรับข้อมูลจากพี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อน นะแล้วก็ยังคงทำหาหนทางที่จะแก้ไข นะครับการแก้ไขนั้นอย่างไรก็ตามต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงทรัพย์นะครับว่าที่ใดเขาให้ทำสีเทาสีขาวสีเขียว ไปทำฝืนไม่ได้นะครับต่อมาในปีนี้เนี่ยถ้าจะตั้งงบประมาณเนี่ยนะครับก็จะต้องไปผ่านเพราะกระทรวงทรัพย์มีคณะกรรมการในระดับนโยบายอยู่แล้วมีคณะอนุกรรมการบูรณาการเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งอยู่แล้วมีคณะที่สำคัญคือคณะกรรมการกลั่นกรองอันนี้แหละครับ ไม่ว่ากระทรวงมหาดไทยจะทำอย่างไรสุดแล้วต้องไปให้จบที่นี่ จะได้หมด ปัญหากันนะครับเพราะว่ากระทรวงทรัพย์ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องถ้าไม่เห็นชอบที่จะให้สร้างก็จะจบเลยว่าไม่ต้องสร้างโครงสร้างแข็งที่ว่านี้ นะครับ ถ้า เราจะไม่ต้องมายุ่งกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยจะเอาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนมาแล้วก็จะเสนอแนวทาง นะครับถ้ายังใช้เขียวได้ก็ยืนยันว่าจะใช้ กับผมเรียนยืนยันว่าคงไม่ใช่ นโยบายของผมที่จะต้องให้ไปสร้างโครงสร้างแข็ง ถ้าไม่จำเป็นยังยืนยันโดยหลักวิชาการว่าถ้า ถอยรถได้ก็ทำ นะครับ ถ้ายังใช้มาตรการเขียวได้ก็ต้องทำไม่ใช่ไปใช้มาตรการสีเทา แต่เมื่อมันกัดเซาะอย่างรุนแรงแล้วเป็นความต้องการประชาชนแล้วในหลักการของกระทรวงทรัพย์ที่กำหนดไว้ให้ทำสีเทาได้ก็ทำถ้าตรงนั้นไม่ให้ทำสีเทาก็ทำไม่ได้ แล้วในปัจจุบันนี้ต้องไปผ่านคณะกรรมการนี้นะครับงบประมาณปี 65 ที่เสนอต้องผ่านถ้าไม่ผ่านก็ถ้าทางคณะกรรมการกลั่นกรองไม่ให้ผ่านก็จบไม่ต้องทำ แต่เพราะ กระทรวงทรัพย์เนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องอยู่แล้วนะครับว่าจะหลักการยังไงเขาเป็นผู้รักษาเป็น regulator เป็นคนกำหนดกฎอยู่แล้วนะครับผมตอบภาพรวมอย่างนี้ครับ
เชิญท่านประเสริฐพงษ์ถามได้อีกหนึ่งครั้งครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ท่านมายืนยันว่า เป็นไปตามข้อเรียกร้องของประชาชนผ่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งในข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างที่ท่านว่าจริงๆแต่ข้อเท็จจริงที่ท่านอาจจะไม่ทราบก็คือว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองโดยเฉพาะโยธาธิการและผังเมืองแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเอาแพ็กเกจสำเร็จรูปในทันทีที่บอกว่าผ่านลมมรสุมเมื่อ ลมมรสุมเข้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามันหรือฝั่งอ่าวไทย โยธาธิการและผังเมืองจากจังหวัดก็จะเอาแพ็กเกจสำเร็จรูปที่เป็นมาตรการสีเทา ไปใส่ ไปให้ประชาชนไปให้เทศบาลไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปให้อบต.ดำเนินการตามโครงสร้างแข็งเลยครับผมยังยืนยันว่า พื้นที่หลายพื้นที่ยังมีการรูปแบบการดำเนินการที่เป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปโดยโยธาธิการและผังเมืองเอาไปบอกกับท้องถิ่นว่าจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้นโดยไม่มีทางเลือกอื่นเลยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับที่อำเภอ ที่เกาะลิบงนะครับอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปครับวันที่18พฤศจิกายนที่ผ่านมาไปทำประชาพิจารณ์แล้วครับซึ่งไม่ได้ผ่านคณะกรรมการระดับจังหวัดเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีพูดแต่ผมก็ยินดีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมว่าถ้าท่านยืนยันว่าถ้าไม่ผ่านคณะกรรมการโดยผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานหลักในแต่ละจังหวัดแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีกรรมการในระดับชาติกรองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโครงการในปี 65 ต้องไม่เกิดขึ้นแน่นอนและผมคิดว่างบประมาณเนี่ยภาษีของประชาชนเนี่ยอย่าเอาไปทิ้งทะเลเลยครับเสียดายเสียโอกาสเราควรจะเอาไปพัฒนาอย่างอื่นเสียมากกว่านะครับแล้วก็คงเป็นคำถามว่า ท่านจะหยุดโครงการนะครับหยุดโครงการที่เป็นลักษณะของมาตรการสีเทาโดย ไม่ผ่านคณะกรรมการจังหวัด และไม่ผ่านคณะกรรมการในระดับชาติ ไม่ตั้งงบประมาณ ในปี 65 และปีต่อๆไปและมาคุยกันก่อนในรูปแบบของทำความเข้าใจในงานวิจัยท่านรัฐมนตรีอาจจะไม่ทราบนะครับว่าสภาแห่งนี้ได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องนี้แล้วก็มีการประชุมเชิญนักวิชาการจากหลายมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือลาดกระบังหรือหลายคณะโดยเฉพาะมีผู้เชี่ยวชาญที่จบจากญี่ปุ่นแล้วก็มานั่งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องนี้รวมทั้งเรารับข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนที่หาดมหาราชจังหวัดสงขลาก็มาร้องเรียนเรื่องแบบนี้เช่นเดียวกัน เราก็ได้ความรู้แล้วก็ได้คำยืนยันหลายอย่างครับท่านรัฐมนตรีครับแล้วก็จะมีการเสนอรัฐบาลแน่นอนสรุปออกมาว่ารูปแบบของการสร้างเขื่อนแบบสีเทาเนี่ยคือการทำลายชายหาดทำลายหาดทรายสวยๆของประเทศไทยเป็นทรัพยากรประเทศไทยทรัพยากรที่เราขายเพื่อการท่องเที่ยวเป็นทรัพยากรของชาวโลกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มาตรการที่จะเอาสีเทามาลงเนี่ยผมคิดว่าขอให้ท่านรัฐมนตรีได้ สั่งการนะครับแล้วก็ อีกอันนึงนะครับท่านรัฐมนตรีได้บอกว่าเป็นการ เรียกร้องมาจากภาคประชาชนก็จริงครับแต่ข้อเรียกร้องของประชาชนเนี่ยยังขาดองค์ความรู้ที่รอบด้านโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยากได้โครงการเขื่อนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ใช้งบประมาณสูง1 กิโลเมตรเนี่ยใช้เป็นหลักร้อยล้านบาทซึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะมีนอกมีในอะไรกันหรือเปล่าและที่สำคัญครับทางขึ้นลงเรือประมงของพี่น้องชาวประมงเนี่ยในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราเอารูปมาแฉเลยครับท่านประธานครับปรากฏว่า กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับท่านรองอธิบดีคนสำคัญก็ พูดไปอธิบายไปไม่ออกเลยครับเพราะช่องทางเนี่ยเทปูนแต่ว่าเรือพี่น้องชาวประมงไม่สามารถเอาขึ้นลงได้ครับท่านประธานแล้วก็ไปอ้างเรื่องของการพังทลายของถนนซึ่งปรากฏว่ารูปแบบของการพังทลายถนนก็คือถนนไปสร้างรุกชายหาดไปสร้างบนสันทรายต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีแก้ไขปัญหามันไม่ใช่วิธีที่กรมโยธาธิการและผังเมืองกำลังทำเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปไม่ฉะนั้นก็จะเป็นตราบาปครับเป็นรอยประทับ ผมก็ยอมรับว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนักการเมืองนะครับแม้ว่าท่านจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่ผมยืนยันว่าท่านคือนักการเมืองเพราะนักการเมืองคือผู้ที่จัดสรรทรัพยากรของประเทศนี้ของภาษีของประชาชนทุกคนแต่ผมอยากให้ท่านช่วยรับผิดชอบด้วยเถอะครับว่าถึงแม้ท่านไม่ได้มาจากพรรคประชาชนแต่อดีตท่านเป็นข้าราชการระดับสูงและท่านเป็นรัฐมนตรีมานานหลายปีโดยเฉพาะดูแลกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมอยากให้ท่านทบทวนนะครับอย่าให้ กรมโยธาธิการหรือรองอธิบดีคนสำคัญนักวิชาการเนี่ยทำให้ท่านไขว้เขวเลยครับท่านฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วท่านก็จะทราบว่า ข้อมูลนักวิชาการที่เขาเป็นห่วงทรัพยากรโดยเฉพาะชายหาดของประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องมีการหยุดระงับแล้วมาตั้งวงตั้งคุยกันก่อนหาวิธีแก้ไขที่ถูกต้องเพื่อรักษาชายหาดของประเทศไทยเอาไว้นะครับแล้วก็ข่าวล่าสุดผมก็เห็นสินแสหลายท่านนะครับฟังข่าวมาว่าท่านก็สินแสก็ให้รูปแบบของการทำนายว่าท่านรัฐมนตรีมีโอกาสไปถึงนายกด้วยนะครับผมก็อาจจะเชื่อตามสินแสแต่ก็ยังไงก็ตามนะครับขอให้ผ่านการเลือกตั้งก็แล้วกันครับขอบคุณครับท่านประธาน
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมขอตอบ ทั้งข้อคำถามที่ว่าจะทบทวนระงับได้หรือไม่แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีการอภิปรายไปถึงโครงการต่างๆขอเรียนกลับอีกครั้งนะครับว่า คำว่ากัดเซาะรุนแรงแล้วทำไมต้องใช้มาตรการสีเทาเนี่ยถ้าผมอธิบายง่ายๆนะครับในช่วงที่มีคลื่นที่ใดก็แล้วแต่ที่มีคลื่น แรงแล้วเข้ามากัดเนี่ยนะครับ มาตรการต่างๆที่ทั้งขาวทั้ง เขียวเนี่ยมันจะฐานไม่อยู่ยังไงก็ไม่อยู่นะครับ เป็นความเป็นจริงของพื้นที่ไม่ว่าที่ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ ในหาดแล้วมันต่างกันกับไอ้ที่หาดสวยคนเรื่องกันเดี๋ยวผมจะเรียนให้ฟังอันดับแรกเลยที่มันกัดเซาะเข้ามามาก นะครับ แล้วโอกาสที่จะไปเติมเนี่ยไม่มีที่บอกว่าทรายจะกลับมาเองเนี่ยโอกาสคงยากเพราะตอนมาเนี่ยมันมาด้วยมรสุมแรงคลื่นแรงมันเอาไป แต่ตอนคลื่นสงบเนี่ยมันจะเอาคืนมาหนึ่ง คืออาจจะไม่ตรงที่เดิม แต่ที่แน่ๆเลยที่กัดลงมาที่กัดที่เป็นแซนดูนข้างบนเนี่ยมันเอาไปคืนไม่ได้ นะครับ ตอนมากัดเนี่ยกัดด้วยความรุนแรงตอนเรากลับมาเป็นคลื่นทะเลปกติมันก็จะอยู่ที่ท้องทะเลตรงที่ไม่ตรงที่นั่นคือความเป็นจริง ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่มีใครมาร้องเดือดร้อนเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็คงไม่ไปยุ่ง แต่ที่ปัญหาก็คือว่าที่ของเขามันจะหายไปอันนั้นแหละคือปัญหาระยะร่นก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าสมมติว่าเขามีที่ลึกอยู่50ไม่ต้องสร้างเลยก็หมด50ฮะระยะร่น12 15 เมตรอะไรก็ไม่ต้องมีมันหมดทั้ง50เลยนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมา ในความเป็นจริง นะครับ ทีนี้ อันนั้นคือเรื่องของที่ผมเรียนมาว่าทำไมถึงจำเป็นต้องไปดูแลพี่น้องประชาชนอันของเก่าก่อนนะครับท่านก็บอกว่าเอาไปให้แพ็กเกจท้องถิ่นสำเร็จรูปอันนี้ผมก็รับว่า ผมเรียนแล้วว่าผมยังยึดในหลักการวิชาการยึดในความถูกต้องยึดในความโปร่งใสเพราะฉะนั้น ถ้าเขาไม่ทำตามขั้นตอน ไม่พิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าอยู่ดีจะไปสร้างสีเทาอันนี้ผมรับว่าจะไปดูให้ว่า ต้องผ่านกรรมการมามีความเห็นชอบที่จะต้องเป็นสีเทานะครับ และที่สำคัญต้องพี่น้องประชาชนต้องเห็นด้วยไม่งั้นเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะครับตรงนั้น นะครับ แล้วก็ต้องผ่านกรรมการจังหวัดส่วนกรรมการชาติเนี่ยต้องเป็นงบประมาณปี65นะครับเพราะที่ผมเรียนแล้วมันถึงมีผลบังคับเพราะเพิ่งออกมานะครับ บอกว่าประชาชนไม่รู้อันนี้ก็จะเน้นไปให้ว่าประชาชนทั้งหมดเนี่ยน่าจะต้องรู้กันครบถ้วน อาจจะบอกว่าถ้ามีการขัดแย้งกันผมก็ว่าคิดว่าจะไม่ให้ทำนะครับขอให้เป็นมติของคนพื้นที่นั้นว่าจะต้องมีความจำเป็นต้องทำนะครับ ต่อไปงบประมาณสูงอันนี้คนละเรื่องกันงบประมาณสูงนี่ ไม่ว่าจะก่อสร้างตึกไม่ต้องเขื่อนอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันผิดจากเกณฑ์ที่ควรต้องเป็นตามกฎหมายราคากลางค่าวัสดุอะไรก็แล้วแต่กรมบัญชีกลางคุมอยู่ หรือมีความไม่โปร่งใสอันนี้ดำเนินการทั้งสิ้นต่อให้สร้างดีถูกต้องกฎหมายก็ต้องทำนะครับประชาชนต้องการกฎหมายทำได้ดีหมดทุกอย่างแต่ถ้าผิดอันนี้ต้องทำไม่ใช่เป็นต้องเป็นโครงการนี้โครงการเดียวเพราะฉะนั้นก็ไปตามดูว่าถ้ามันผิดปกติสูงก็ว่ากันนะครับ ส่วนเมื่อกี้บอกเกาะสวย ชายหาดสวยประเด็นคืองี้ครับ คือถ้าจำเป็นต้องสร้าง ผมก็ยอมรับว่าความไม่สวยก็ต้องมี สิ่งที่ทางนักทฤษฎีอีกฝั่งหนึ่งเขาต้องการเขาบอกปล่อยให้มันธรรมชาติมันจะกัดลึกเท่าไหร่ก็ธรรมชาตินั่นคือธรรมชาติที่ต้องการถ้าพูดอย่างนี้ผมก็ยอมรับว่าก็ได้ นะครับคือจะกัดเซาะไปเท่าไหร่ก็ปล่อยให้กัดเซาะไปทฤษฎีเขาบอกอย่างนั้น ให้มันกัดไปให้นั่นแต่ ประชาชนเขารอไม่ได้เขาต้องการ นะครับ ต้องการแล้วก็ผมเรียนยืนยันณสะพานทรงเกียรติแห่งนี้คนที่อยู่ในสภานี่แหละเป็นคน ขอและคนเร่งรัดตลอดตอนท่านตั้งบรรณาธิการขอให้พูดให้หมดทั้งสภาแล้วก็เอาคนที่ต้องการเนี่ยเอาไปพูดคุยให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมขอกราบเรียนฝากเรียนท่านประธานด้วยนะครับผู้ปฏิบัติก็จะได้มีหลักปฏิบัติแล้วถ้าปฏิบัติผิดจากหลักก็จะได้ผิดกฎหมายท่านจะได้ จัดการผู้บริหารได้นิติบัญญัติก็จะถ่วงดุลได้ นะครับ และเรียนยืนยันว่าใน ปีต่อไปต้องผ่านคณะกรรมการนี้ นะครับแต่นี้ท่านก็ไปขยันขยอคณะกรรมการที่กระทรวงทรัพย์เหมือนกันถ้าไม่ให้สร้างก็ใหญ่เขาผ่านมาจบท่านจะได้ผมก็เอาความเดือดร้อนประชาชนมาให้ฟังเฉยๆ ถ้าเขาบอกไม่ให้ทำไม่ให้ไปใช้มาตรการขาวกับเขียว ให้สู้แค่นั้นผมก็จะทำแค่นั้น แต่จะตอบมันไม่ต้องถามผมในปีต่อไปก็ไปถามคณะกรรมการของกระทรวงทรัพย์นี่และคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับก็คงจะตอบภาพรวมได้อย่างนี้แต่เรียนยืนยันนะครับว่าไม่ได้ตะแบงหรือไม่ได้อะไรทั้งสิ้น นะครับว่าผม ก็คงจะอยู่มาขนาดนี้แล้วคงไม่ ปรารถนาที่จะไปยุ่งไอ้เรื่องไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นความเดือดร้อนประชาชนและอยู่บนหลักกฎหมายและอยู่บนความเหตุผล และมีความถูกต้องผมก็จะให้ทำแต่ต้องถูกตามขั้นตอนตามกฎระเบียบ นะครับคงจะตอบภาพรวมสุดท้าย สินแสที่แม่นที่สุดโลกคือตัวผมไม่มีหรอกครับผมไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะผมก็เป็นผมนี่ จบนี่ผมก็ไปเป็นตาแก่คนหนึ่งนะครับคงไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับต่อไป เป็นกระทู้ถามทั่วไปตามวาระ 1.2.1 นะครับของ ท่านอนุรักษ์บุญสน ถามเรื่องการ